แป๊บนึงนะ สวัสดีทุกคนครับ ไม่รู้ว่าอันนี้ใครซื้อให้เหมือนกัน แฟนฟิล์มท่านไหนเป็นคนซื้อให้ รายงานตัวด้วยนะฮะ ที่คาดผมจริงครับ ไม่ใช่ฟิลเตอร์ ผมที่ตาเหรอคะฮะทำไมวันนี้มีหู เป็น Baby Tiger จำไม่ได้เหมือนกันว่าแฟนฟิล์มท่านไหนเป็นคนให้มาครับ เพราะว่าไม่ซื้อเองแน่นอนแบบนี้ หนูหูหมูมีไหมหูหมูไม่มีมีกระต่ายกับเสือ มีกวางอีกกัน ไม่เจ็บครับ สบายดีครับผม อันนี้ไม่ได้เจอมาเจอกันได้ครับ14กับ18แล้วก็สิ้นเดือน แป๊บนึงนะครับ คุณเทียนสวัสดีครับ สวัสดีครับผม มาแบบหนึ่ง แต่ว่าจะไปนอน เผื่อว่ามีใครคิดถึง มีหูกระต่ายด้วย อยากกลับไป ซบลงที่ตรง ตักแม่ ถ้าให้ดูหูกระต่ายแล้วจะให้อะไร เดี๋ยวก็นอนแล้วครับง่วง เพลงอะไรดี เพลงอะไรดีครับ กินไปจานเดียวเพราะว่ามันจานใหญ่ เอาจริงจริงไม่ยอมค้อมอะไร ทนไม่ไหวสุดท้ายต้องบอกเธอ ก็คนมันคิดถึงเสียงแห้งไปไหนวะ วันที่ฝนตก ไหลลงที่หน้าต่าง เธอคิดถึงฉันบ้าง ไหมหนอเธอ มันร้องไงนะเพลงรัก <laughs> ไงก็ได้ส่งลามให้รักน้องหน่อย ช่วงนี้เสียงแห้งครับ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะ เพราะฉันคิดว่าเพลงรัก ที่มอบให้เธอนั้น มันควรจะมีได้แค่เพลงเดียวเท่านั้นพอ หากว่ามีมากเกินไป คำหวานซึ้งใดๆอาจจะทำให้ความหมาย น้อยลงไป อยากให้รู้ อืม อืม เฮ้อฮ่าฮ่าฮ่า เธอ เธอยังคิดถึงฉันไหม เมื่อสองเรานั้นยังคงห่างไกล เมื่อเวลาพาเราให้ไกลกัน รู้บ้างไหม เสียงก็ไปหมดแล้ว แห้งมาก ก็คอมันแห้ง สามหาวนี้ไม่ได้แล้วนะ อย่าให้มีครั้งที่สี่นะ อะไรดีกว่าง่วง มาแค่นี้แหละ Good night ครับ everybody Good night ทุกคนครับ สวัสดีนะครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ ขอให้หลับฝันดีแล้วก็ช่วงนี้อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยนะครับ ฝนตกน้ำท่วม ยังไงก็ดูแลตัวเองดีๆนะจ๊ะ ไม่ได้เป็นหมอ แต่เป็นห่วงจ้ะ บ๊ายบาย